อืม อืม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 กินไม่ได้ดีอืมอืม อืม อืม อ๋อ อ๋อโอ้ โอ้ โอ้ยปวดชะมัดเลยอ้าวปวดจริงๆ
จะปีศาจใครอยู่ในท้องเจ้าเนี่ยตีลังกาหน่อยตีลังกาตีลังกาตีลังกา
อ๋อ โอ้โห อ่ะ ใครใคร ใครใครมาตีลังกา อ๋อ
โอ้ยสนุกชะมัดเลย
อ๋อ อ๋อปวดท้อง ปวดท้องปวดท้องสุหมอคงขาหลงกลเจ้าแล้วปวดชะมัดเลยโอ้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 ย
แม่
คิ้วเหลืองยังจำข้าได้ไหม
เออเออ เอออ๋อ อ๋ออาจารย์
เออ
โอ้โหปากชุดแดงเลยอาจารย์อาจารย์อาจารย์
ตัดใหม่
อาจารย์ข้าผิดไปแล้วอาจารย์ไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ
เออ
อาจารย์ไว้ชีวิตข้าด้วย
เอ อ
อาจารย์
อืม
อาจารย์ของวิเศษของท่าน
เออเอามาเอามา
เอาไปอาจารย์ เอานี่อาจารย์เอาไป
เอามาให้หมด
โอ้ โอ้โหโอ้ยคืนอ่า
เออเจ้าปีศาจเอาให้ตาย
อ่า
หงอ
เอาให้
อ่
คงอย่า
ตาย
า
เพิ่งทำอะไร
อ่า
ให้ข้าได้คุยกับเขาก่อน
อ่า อ่าโอ้โอ้อ๋ออ่า
ได้ ใครก็เหนื่อยแล้วพักเอาแรงก่อนนะ
โอ้ โอ้
เออดีเจ้าคิ้วเหลืองเจ้าบำเพ็ญกับอาจารย์
โอ้ย อ่ะ โอ้ย
รู้ปณิธานของอาจารย์ไหม
อาจารย์บำเพ็ญเมตตา
เออ
มีใจเมตตา
อืม
ใจดีช่วยเหลือผู้คน
อืม
มีทั้งความรักความอดทนและให้อภัย
อืม
สอนให้ผู้คนได้บำเพ็ญธรรม
เออ
อ่อนน้อมถ่อมตัวให้ความสุขและความเชื่อมั่นต่อคนยามช่วยเหลือคนไม่ว่าอาจารย์จะถูกเหยียดหยามด่าว่าแค่ไหนก็ยังยินดีรับใช้อาจารย์ดีจริงๆเออ
เจ้าคิ้วเหลือง ยังจำคำสอนของอาจารย์ได้ด
เออกีระบองหนาม
แล้วทำไมยังทำผิดแบบนี้อีกล่ะลูก
ศิษย์ก็แค่อยากให้ผู้คนได้ความสุขเร็วๆ
พระถังและศิษย์ไม่ใช่หนึ่งในผู้คนหรือไง
คือเออ
เจ้ามีสิทธิ์อะไรทำร้ายเขาเพื่อคนอื่น
เออ
อาจารย์เคยสอนเราว่าให้สร้างความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะเฮ้อ
เออคือ เอออาจารย์
หงอคงเอ้ยออกมาเถอะให้อภัยเขาเถอะลูกเอ้ย
เออ
ไม่ให้ไม่ให้เขาเล่นงานข้าสนัก
เออเออ เออ รู้
ขอสนุกอยู่ในนี้ให้เต็มอิ่มก่อนไป
โอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยวอาจารย์
หงอคง
ไม่ยอมออก
ถ้าเจ้าไม่ออกมาข้าจะจับเจ้าลงถุงย่ามเก็บไปด้วย
เออเออ
จะไปดูสิทธิ์กับข้าไหมล่ะเฮ้อ
เออ อ้าว
อ๋อ
คือ
ได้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 เขาเขาออกแล้วจะพาเขาไปดูสิทธิ์เขาไม่เอาอ้าอ้าปากอ้าปาก
เออ อย่าไปสวนสัตว์ อ่าอ่า อ่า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 
ชวาบหมาตีลังกาในท้องสนุกมาก
เข้ามาได้ยังไงตัวเราอาจารย์เซิร์มาเซิร์ไว้
เจ้าปีศาจเดี๋ยว
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอดู
ชีวิตข้าด้วยเถิดมาเซิร์ยาอาเซิร์
ด
อาเซิร์อาเซิร์ยา
ดูด ดู ดอ่าดีมากดูดอ่า
โอ้โหนี่เฮ้ยนี่เจ้า
อะไรอะไร
เจ้าเจ้าเจ้าหลงจีนอ้วน
อ้าว
ผมปิดคนผิดแล้วเจ้าอ้วน
แน่
ฮะ
เจ้าหงอคงไว้ชีวิตเขาเถอะนะ
ฮะ เฮ้ย
ตกลงแล้วเขาฆ่าพระถังหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเด็กเส้นเนี่ยปีศาจมีอาจารย์เล่นยากชะมัดเล่นงานข้าซะหัวหมุนละ ยังไม่ยอมให้ฟาดอีกมาโท
อ่า
อ่า
คิ้วเหลือง
อ้าว
ข้าขอร้องตาเซิงให้ไว้ชีวิตของเจ้าแล้ว
อ่า
ฉาบทองของข้าอยู่ที่ไหน
ฮะ
เออ
อ้าวอ้าว
ถูกถูกตาเซิร์ทุบแตกไปแล้วครับ
อ้าว คน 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 คน
อ้าว
คนเชื่อมเชื่อม
เชื่อมเหรอ เชื่อมฉาบเนี่ยนะ
เงียบแล้ว
โอ้อ้าวอ้าว <laughs> กลับไปเป็นฉาบขังคนเหมือนเดิมละ
อ่า
<laughs> คราวนี้ระวังอย่าให้ใครขโมยอีกล่ะ
งอคง
อ่า
เจ้ารีบไปช่วยอาจารย์เจ้ากับทหารสวรรค์เถอะ
อ่า
ขอชิ่งก่อนนะ
อ่าขอบคุณขอบคุณมาก รีบไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย <laughs> เฮ้ยอาจารย์อยากกราบพระทำเทพมากมายเดือดร้อนไปด้วย อาจารย์คราวหน้าถ้าเจอวัดไม่ชอบมาพากลยังจะไหว้อีกไหม
ไปพบก็ไหว้ไหว้ตามปัจจัยไม่ยึดติดแล้วว่าไหว้หรือไม่
อาจารย์ตั้งใจจะเชิญพระไตรปิฎกหรือจะไปไหว้พระต้องคิดดูให้ดีก่อนนะ
เห็นได้ชัดว่าคนฟังพระธรรมคนพูดธรรมะไม่ได้หมายความว่าได้บำเพ็ญธรรมคนทั่วไปมักมีความเกลียดชอบเมื่อใดที่จมปลักแล้วจะกลายเป็นยึดติด
อืม แม่
ยกได้แต่วางไม่ลงจึงกลายเป็นความลุ่มหลง
อืม
รู้ว่าเหลืออินเล็กไม่ใช่วัดเหลืออินก็จะไหว้ให้ได้รู้ว่ามีไอปีศาจแต่ก็ไม่อาจห้ามใจเดินสู่กับดักจนไปเจอภัย
ฮะ
นี่เป็นบทเรียนที่อาจารย์ได้รับ
อาจารย์ก็กำลังบำเพ็ญอยู่ยังไม่ได้บรรลุธรรมผิดพลาดไปบ้างก็ไม่แปลกหรอก
ฮะนั่นน่ะสินะเราก็เรียนรู้จากการล้มลุกคลุกคลานตลอดทางนี่แหละ
ถ้างั้นพวกเจ้ารู้ไหมว่าศึกษาธรรมะน่ะ มีเป้าหมายอยู่ที่ไหนฮะ
อ๋อนั่นเด้เมาเงินเข้าไป
เออ
ก็คือพ้นทุกข์ได้สุขมีชีวิตอิสระเสรีทำตามใจแต่อยู่ในครรลองไม่ใช่เพื่อให้มีความสุขแต่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น้
อ่า เออ เออ โอ
เข้าใจไหม
โอ้เข้าใจอาจารย์
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วความสุขของเจ้าโป้ยก่ายก็คือถูกข้าฟาดหัวโนนี่แหละ
โอ้ย เป็นเลงและความสุขที่สุดของเจ้าคือการซ้ำเติมข้าให้ตกกระทะน้ำมันเดือดๆข้าไม่ใช่หมูทอดนะ
ฮะ
อ๋อ
ส่วนความสุขของข้าก็คือถูกมัดติดกับอาจารย์
เออ เออ
ได้ฟังอาจารย์พูดธรรมะกับปีศาจ
เอ้ยไอ้เรื่องนั้นน่ะสำหรับข้าแล้วคงไม่สุขด้วยแล้วนะอย่างนี้ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะเออทำไมต้องเป็นข้าซวยทุกทีเลยก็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 ดูอย่างคราวนี้เนี่ยเกือบจะถูกย่างเป็นหมูแผ่นไปแล้วเห็นหรือเปล่าล่ะ
เออ
ใครใช้ชอบกินเยอะนักเล่าโบราณว่ากินชีวิตก็ย่อมถูกกินมันเป็นเวรกรรมนี่นะ
โอ้ยพอเหอะพอเหอะเว้นกรรมอะไรอ่ะช่วงนี้เจ้าเจ้าว่าว่าข้าบ่อยๆพูดเก่งเชียวนะเจ้าน่ะถ้าถ้าเขาว่าเจ้าอ้วนบ้างเจ้ารู้สึกยังไงอ่ะ
ไม่ไม่หรอกไม่ ถึงข้าอ้วนก็ยังไงไม่เท่าศิษย์พี่รองอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์โอ้ลุงข้าใหญ่เลย
เจ้าเบอร์ เจ้าเบอร์ไอ้
ข้าอ้วนข้าก็มีเสน่ห์นะ โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวโอ้ยโอ้ยถ้าข้าไม่ได้หยุดพักสักหน่อยนะเขาต้องข้ามเขานี่ไม่ไหวนะอาจารย์อาจารย์
ศิษย์พี่รอง